สวัสดีครับทุกคนวันนี้ว่าจะพูดถึงแผ่นทองวัดแชกงหมิวอีกแล้วนะทุกคนก็ก่อนอื่นเลยนะบอยขอโทษพี่ๆทุกคนเนาะที่สั่งเข้ามาขอโทษพี่ปทิตาด้วยนะก็ คือรอบแรกบอยจำได้แต่บอยจำ user ของพี่ได้เนาะว่าพี่สั่งมาตั้งแต่รู้สึกว่าตั้งแต่ก่อนปีใหม่ แต่ ตอนนั้นอะออเดอร์บอยยังมาไม่ถึงนะเพราะมันส่งมาจากฮ่องกงแล้วหลังปีใหม่มาก็ยังมาไม่ถึงอ่ะเพราะว่าเพื่อนมันส่งมามันก็ยังมาไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย ออเดอร์ใน Shopee อ่ะมันก็เลยถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติไปโดยระบบของ Shopee ไปอะครับ บอยคิดว่าเฮ้ยพี่คงไปสั่งกับร้านอื่นแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยบอยก็เลยแบบไม่ได้ทักไปเนาะ แต่เมื่อเช้า เผอิญ บอยก็เห็นเอ้าทำไม user ของพี่ปณิธาสั่งกลับมาบอยดีใจมากเลยนะเฮ้ยแสดงว่าพี่ยังไม่ได้สั่งกับใครบอยดีใจแต่บอยขอโทษเนาะที่ส่งช้า คือบอยไม่ได้ตั้งใจทุกคนเพราะว่าบอยอ่ะคือรอของจากเพื่อนด้วยแหละ คือบอยเพิ่งได้มาเนาะก็ ตอนนี้ได้มาแล้วก็จะส่งให้หมดทุกคนแล้วนะครับก็ใครที่เอาไปนะบอยบอกเคล็ดลับนิดนึงทุกคน คนที่ได้จากบอยไปเนี่ยบอยจะปริ้น เป็นคำขอเนาะเป็นเขาเรียกว่า บทขอพรจากองค์พ่อแชกงแต่บอยจะไม่ค่อยได้ท่องหรอกบอยอ่ะส่วนใหญ่บอยแนะนำอย่างนี้ทุกคนบอยชอบบ่น สมมติว่า บอยอยากขายของแล้วปรากฏว่าออเดอร์วันนี้มันไม่เข้าเลยอ่ะทุกคนบอยจะบ่นกับองค์พ่อตลอดว่าพ่อทำไมวันนี้ไม่มีออเดอร์เข้าเลย สัก1 2 3ออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่มีเข้าเลยอยากได้ตังอะไรอย่างเงี้ยครับบอยก็จะบ่นคือบอยชอบบ่นทุกคนไม่รู้ว่าเป็นด้วยความบังเอิญหรือเปล่านะ บอยสังเกตมาประมาณ 3-4 รอบแล้วทุกคน เวลาบอยบ่นปุ๊บ ประมาณสมมติว่าบอยบ่นตอนเช้า ตอนเย็น มาแล้วอย่างน้อยต้อง1ออเดอร์ทุกคนถึงมันจะแบบว่าไม่ได้เงินเป็นจำนวนมากนะแต่บอยรู้สึกว่ามันแปลกดีอ่ะไม่รู้ว่าเป็นด้วยความบังเอิญหรือเปล่านะ แต่บอยชอบบ่นเลยก็เลยบอยบอกว่าน่าจะเป็นวิธีที่เอามาแชร์กับเพื่อนๆได้อ่ะ คือ1บ่นทุกคน บอยชอบบ่น เวลาแบบขายของแบบ คือเราส่งออเดอร์ให้กับลูกค้าหมดแล้วอ่ะแต่เราออเดอร์ใหม่ไม่มีเข้ามาบอยก็จะบ่นแล้วพ่อทำไมไม่มีออเดอร์เข้าเลยอ่ะอยากมีออเดอร์เข้าสัก1-2ออเดอร์อยากมีรายได้เข้าสัก 1,000-2,000 อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่ามันมาจริงๆทุกคน ไม่รู้ได้ความบังเอิญหรือเปล่านะก็เพื่อนๆก็ลองไปทำถามว่าบอยได้สวด อะไรอ่ะเขาเรียกว่าบทสวดของคำบูชาองค์พ่อแชกงไหมบอยไม่เคยสวดเลยนะแต่บอยอ่ะมีเขาเรียกว่าไงมี เก็บไว้ทั้งหมด 2 แผ่นที่ติดตัวนะบอยจะเอาไว้ใน กระเป๋า 1 แผ่นนะครับกระเป๋าตังค์เนาะกับหลังเคสโทรศัพท์คราวนี้บอยจะมาแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆเอาไว้หลังเคสโทรศัพท์เนี่ยนะบอย เอาไว้หลังเคสโทรศัพท์เนี่ยเพื่อนๆเอาไว้แบบไหนนะครับเคสโทรศัพท์ของบอยเนี่ยจะเป็นเคสใสเนาะแต่ว่าบอยเอาให้ดูไม่ได้เพราะบอยก็ถ่ายคลิปอยู่ไง บอยจะบอกอย่างนี้ว่าเป็นเคสใส แล้วคราวนี้เวลาบอยเนี่ยเอาใส่ไว้หลังเคสเนี่ยบอยจะเอาองค์พ่อเนี่ยติดกับโทรศัพท์เรานะเอารูปหน้าองค์พ่อเนี่ยติดกับโทรศัพท์นะครับส่วนอีกข้างอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นกังหันเนาะบอยจะเอาออก ไปข้างนอกนะครับเหมือนว่า เป็นความเชื่อบอยก็เป็นคนสายมูเตลูอ่ะทุกคนก็ความเชื่อว่าเอ้ยจะได้พัดสิ่งดีๆเข้ามาจะได้พัดเงินพัดทองพัดรายได้ดีๆเข้ามาหาเราพัดโชคลาภเข้ามาหาเราบอยก็บอกแบบเนี้ย ส่วนในกระเป๋าบอยก็บอกวิธีทำไปแล้วเนาะว่า หน้าองค์พ่อให้ติดกับบัตรประชาชนนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งให้ติดกับเงินของเรานะครับที่อยู่ติดกับเงินเนาะใครก็ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆของบอยก็ได้นะบอยบอกเคล็ดลับไว้ให้ แต่วันนี้ที่จะมาบอกก็คือว่ามาขอโทษ พี่ๆที่แบบได้ออเดอร์ช้าเพราะว่าบอยก็ต้องรอออเดอร์จาก เพื่อนที่อยู่ฮ่องกงเนาะแล้วก็พอได้มาบอยก็รีบจัดส่งแต่ของพี่วันนิตาเนี่ยบอยไม่ได้ตั้งใจ <laughs> นะเพราะว่า บอยอะคิดว่าพี่คงยกเลิกเพราะบอยตอนนั้นบอยก็ไม่รู้ว่าเป็น ระบบ Shopee เนี่ยมันยกเลิกนะครับก็เลยคิดว่าพี่คงยกเลิกแล้วก็ไปสั่งกับเจ้าอื่นแล้วได้ของเจ้าอื่นไปแล้วแล้วอยู่ดีๆอ่ะเมื่อเช้าก็มีออเดอร์ของพี่ปฏิตาเข้ามาเพื่อก็เลยเฮ้ยแปลกพี่ แล้วบังเอิญพี่ปฏิตาก็ทักเข้ามาใน YouTube อีกว่าพี่สั่งกับบอยเป็นอาทิตย์แล้วนะทำไมยังไม่ได้เลยก็เลยคุยกัน ก็บอยบอกอย่างนี้ถ้าใครแบบว่าสั่งของไม่ว่าจะเป็น สินค้าหรือว่าแผ่นทองแชกงหมิวที่สั่งใน Shopee Lazada ไม่เป็นเนาะ ก็สามารถทักเพจก็ได้ครับชื่อเพจร้านเฮียบอยขายทุกอย่างพิมพ์ไปเลยทุกคนมันขึ้นเลยนะครับร้านเฮียบอยขายทุกอย่างแล้วก็ลองทักใน เพจ Facebook อะครับทักมาหาบอยได้เนาะเดี๋ยวบอยจะตอบให้ตอนนี้บอยมี ได้ทำ partner ร่วมกับบริษัทเคอรี่เรียบร้อยแล้วทุกคนเป็นการเก็บเงินปลายทางเนาะ ก็ทุกคนไม่ต้องโอนตังถ้าสั่งในเพจนะทุกคนก็แค่สั่งบอยว่าเอ้ยเดี๋ยวบอยจะคิดค่าของแล้วก็ค่าขนส่งไปให้ แล้วก็ทุกคนก็แค่แจ้งชื่อที่อยู่นะครับแล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวบอยจะส่งไปให้แล้วก็จ่ายตังปลายทางนะครับบอย ทำ partner ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า เร็วๆนี้บอยจะมีขายของอีกหลายอย่างมากๆเพราะว่าบอยเข้าใจว่าหลายๆคนก็ไม่ได้เล่น Shopee ไม่ได้เล่น Lazada ไม่ได้เล่นแอปพวกนี้ ก็อยากสั่งผ่านเพจแล้วก็ทักกันเข้ามาว่าตอนนั้นอ่ะ ทักกันเข้ามานะว่ามีเก็บเงินปลายทางไหมตอนนั้นบอยก็ไม่มีบอยก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงไงบอยก็เป็นพ่อค้ามือใหม่คราวนี้บอยก็เลยเพิ่งไปเริ่มศึกษามาแล้วก็เพิ่งสมัคร เข้าร่วมเป็น partner กับบริษัทเคอรี่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้บอยมีบริการเก็บเงินปลายทางเรียบร้อยแล้ว สามารถสั่งผ่านเพจได้แล้วนะ ทุกคนก็ลอง ฝากกดติดตามเพจของบอยด้วยนะชื่อว่าร้านเฮียบอยขายทุกอย่างนะจ๊ะก็ฝากไว้ด้วยเนาะใครที่ เข้าไปแล้วก็กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรก็สามารถทักไปที่แฟนเพจก็ได้ร้านเฮียบอยขายทุกอย่างหรือจะ add ไลน์ แอดนะครับที่บอยใส่ไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ มีปัญหาอะไรบอกหรือว่าสงสัยอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบอยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถสอบถามได้เสมอนะจ๊ะบอยยินดีให้เนาะแล้วก็ส่วนปาท่องโก๋ไม่ว่าจะเป็นแป้งปาท่องโก๋แป้งซาลาเปาทุกคนที่เอาไปทำแล้วเนี่ย มีปัญหาติดปัญหาอะไรหรือไม่เข้าใจการทำบอยยินดีแนะนำให้นะครับ ทุกขั้นตอนเลยเนาะ เพราะว่าบอยก็อยากให้ทุกคนแบบเอาไปลอง แล้วตอนนี้ หลังปีใหม่มาเนี่ยมันก็จะมีหลายๆร้านเนาะที่เขาเข้ามาสั่งแต่บอยคิดว่าน่าจะเป็น พ่อค้าแม่ค้าปาท่องโก๋นั่นแหละที่เขามาสั่งจากบอยไปเนาะ แต่บอย list รายชื่อไว้ว่าคนนี้สั่งไปกี่โลคนนี้สั่งไปกี่โลถ้าถึง10โลปุ๊บบอยก็จะมีพระไปให้นะครับแล้วก็มี ธูปไอ้ไข่วัดเจดีย์ไปให้เนาะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เฉพาะเดือนมกราเนาะบอยจะรับยอดสิ้นสุดเดือนมกราคมนะครับก็มีบางเจ้าที่ได้ไปแล้วนะประมาณ2เจ้านะเพราะว่าเขาสั่งประมาณ10กว่าโลไปแล้วนะครับยอดรวมเลยนะทุกคน แล้วก็ ส่งไปให้แล้วก็เขียนว่าเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับลูกค้าประจำก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อุตส่าห์อุดหนุนแล้วก็เป็นชื่อเก่าๆบอย list ไว้ทุกคนแหละบอยจำได้หมดแหละทุกคนว่าใครอุดหนุนบอยบ้างซื้อของบอยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับบอยก็จะมีของสัมมนาคุณตอบแทนไปให้เล็กๆน้อยๆถึงมันจะแบบว่าไม่ได้มีมูลค่าแพงแต่ว่ามันก็มีคุณค่าทางจิตใจที่ว่าเขาแบบอุดหนุนเราเราก็ตอบแทนเขาเล็กๆน้อยๆบอยก็จะให้เป็นพระ เหรียญพระทุกคน ไปให้นะครับแล้วก็บอกว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะแล้วก็ขอให้พี่ๆแบบ ค้าขายร่ำรวยนะครับแล้วก็อุดหนุนบอยบ่อยๆนะครับก็วันนี้เคล็ดลับการบูชาก็คือบ่นนะทุกคน บอยก็บ่นตลอดเวลาแบบวันไหนไม่มีออเดอร์เข้าบอยก็จะบ่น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 อย่างเดียวอ่ะเพราะทำไมไม่มีออเดอร์เข้าเลยวันนี้ทำไมไม่มีตังเข้าเลยบอยก็จะบ่นอย่างเงี้ยนั่นแหละ มันก็จะแบบมาตลอดไม่รู้ด้วยความบังเอิญหรือเปล่าแต่มันมาตลอดเลยทุกคนบอยรู้สึกว่า 3-4 ครั้งบอยบ่นออเดอร์เข้าตลอดแปลกเหมือนกัน บอยก็เลยเริ่มเชื่อแล้วอะจากที่บอยแบบ คือเราไปไหว้พระมาหลายที่มากๆทุกคนในประเทศไทยเนี่ยบอยไปแบบ โอ้ย แทบจะ เหนือสุดใต้สุดไปมาหมดแล้วทุกคนที่เขาขึ้นชื่อคำชะโนดวัดป่าภูก้อนอะไรที่มันดังๆนะบอยไม่เคยได้เนี่ยทุกคนแต่พอมาบอยเนี่ยมาบูชาวัดแชกงตามคุณพิมรี่พายบอยรู้สึกว่ามันแปลกอะ ไม่รู้ว่าความบังเอิญหรือเปล่านะแต่บอยรู้สึกว่ามันแปลกดี มันแปลกที่ว่า เฮ้ยทำไมออเดอร์มัน เงินหรือว่าออเดอร์อ่ะมันเข้าดีมากๆเลยอ่ะทุกคนก็เลยอยากจะบอกเคล็ดลับก็คือไม่ต้อง มีพิธีรีตองบูชาอะไรมากแต่แค่ว่าเวลาเราทำอะไรให้นึกถึงองค์พ่อเวลาเราติดขัดอะไรให้นึกถึงองค์พ่อบอยบอกแบบนี้ก็คือแบบบอยจะบ่นตลอด ทำไมไม่มีเงินเข้าเลยวันนี้ไม่เห็นมีออเดอร์เข้าเลยองค์พ่ออะไรเงี้ยปรากฏว่าไม่ตอนเย็นก็วันรุ่งขึ้นอ่ะ บอยตื่นมาเฮ้ยมีออเดอร์เข้าแล้วแล้วบอยจะแบบถ้าออเดอร์เข้าอ่ะบอยจะรีบจัดส่งแน่นอนทุกคนเพราะว่าส่วนใหญ่ใน ร้านค้า Shopee Lazada เนี่ยมันจะให้กำหนดแค่2วันเนาะห้ามเกินถ้า late เกิน2วันเนี่ยมันทำให้ประวัติร้านค้าของเราไม่ดีเหมือนแบบเราจะส่งสินค้าล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะพยายามให้ไม่เกิน เนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนเนาะก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ